ยินดีต้อนรับนายฉลาด สาโยธา ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต1และคณะกรรมการดำเนินการนิเทศติดตาม การเตรียมความพร้อมเปิดเรียนในสถานการณ์ การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด-19 ด้วยความยินดียิ่ง วิชาการดีกีฬาเด่น เน้นคุณธรรม ปัญญาวะทเนนะเสยโย ปัญญาประเสริฐกว่าทรัพย์ โรงเรียนมหิดลอนุสรณ์สันติภาพพัฒนา ตั้งอยู่เลขที่ 59 หมู่ 8 ตำบลโนนขวาง อำเภอบ้านด่าน จังหวัดบุรีรัมย์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต1 มีเนื้อที่ 15 ไร่ 3 งาน 62 ตารางวา มีหมู่บ้านในเขตบริการ 2 หมู่บ้านคือ บ้านโนนขวางหมู่ที่ 7 และบ้านหนองนาหมู่ที่ 8 เปิดทำการเรียนการสอน 3 ระดับ ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ในปีการศึกษา 2565 มีจำนวนบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 14 คน จำนวนนักเรียน 115 คน ทางโรงเรียนมีการติดตามข้อมูลพาน้องกลับมาเรียนจำนวน 1 คน คือเด็กชายภัทรพงศ์สอนศรี นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ตามได้และได้เรียน จำนวนนักเรียนอายุ 5-11 ปีที่ประสงค์รับวัคซีนจำนวน 44 คน อายุ 12 ปีขึ้นไปจำนวน 59 คน อัตลักษณ์ของโรงเรียน เก่งดีมีทักษะอาชีพ เอกลักษณ์ของโรงเรียน ส่งเสริมแหล่งเรียนรู้ ดำเนินชีวิตอยู่อย่างพอเพียง สีประจำโรงเรียน ม่วงเหลือง โดยการนำของนายมนัส วาปีโส ผู้อำนวยการโรงเรียนมหิดลอนุสรณ์สันติภาพพัฒนา การดำเนินการเตรียมความพร้อม เปิดเรียนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด-19 ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 1. ด้านความปลอดภัย สถานศึกษาได้ดำเนินการด้วยหลักการตัดความเสี่ยง สร้างภูมิคุ้มกัน ด้วย 3T 1V โดยมีการประเมินเตรียมความพร้อมก่อนเปิดเรียน ผ่านการประเมิน 44 ข้อ ประชุมคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ทำความสะอาดอาคารเรียน ห้องเรียน มีจุดคัดกรอง เจลล้างมือ และสวมแมสทุกคน ครูบุคลากรทางการศึกษา ประเมินความเสี่ยงของตนเอง ทุกคนปลอดภัย มีการตรวจคัดกรองก่อนเข้าโรงเรียน มีการตรวจ ATK ให้กับนักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษาก่อนเปิดเรียน ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 นักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษาได้รับวัคซีนโควิด -19 ครบทุกคน สถานศึกษาได้ดำเนินการตามมาตรการ 6 หลัก 6 เสริม 7 เข้ม สร้างความปลอดภัย ด้วย 6 หลักได้แก่ การเว้นระยะห่าง สวมหน้ากากอนามัยทุกคน จัดเตรียมอ่างล้างมือ ตรวจคัดกรอง ลดการแออัด การทำความสะอาดบริเวณโรงเรียน ห้องเรียน ให้สะอาดพร้อมรับการเปิดเทอม 6 มาตรการเสริมได้แก่ การดูแลตนเอง การใช้ช้อนกลางส่วนตัว รับประทานอาหารปรุงสุกใหม่ การลงทะเบียนเข้าออกโรงเรียน สำรวจตรวจสอบการกักตัว 7 มาตรการเข้มได้แก่ ผ่านการประเมินด้วยระบบ TSC Plus และมีการรายงานผลการประเมิน การทำกิจกรรมแบบกลุ่มย่อย จัดระบบการให้บริการอาหารตามหลักสุขาภิบาลและโภชนาการ มีอนามัย สิ่งแวดล้อมตามเกณฑ์มาตรฐาน มีแผนเผชิญเหตุ มีการซักซ้อม ควบคุมดูแลการเดินทางจากบ้านไปโรงเรียน เน้นมาตรการความปลอดภัย มีสคูลพาสสำหรับนักเรียน ครู และบุคลากรในสถานศึกษา สถานศึกษาได้ดำเนินการดูแลความปลอดภัย ให้ผู้เรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษา จากภัยพิบัติ และภัยคุกคามทุกรูปแบบ โดยการดำเนินงานตามแนวทาง การวางแผนการรักษาความปลอดภัยให้แก่นักเรียน ตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เน้นการมีส่วนร่วมระหว่างนักเรียน ครู ผู้ปกครอง ชุมชน ผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง และเครือข่าย โดยร่วมกันวางแผนป้องกัน แก้ไข ควบคุม กำกับ ติดตามประเมินผลและรายงาน เช่น โครงการระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน การอยู่เวรรักษาความปลอดภัยสถานที่ราชการ การประชุมผู้ปกครองเพื่อหาแนวทางการป้องกันและแก้ไขปัญหา สถานศึกษาได้ดำเนินการตามมาตรการความปลอดภัย โดยใช้หลัก 3 ป การป้องกัน ปลูกฝัง ปราบปราม มีการดำเนินงานตามแนวทาง การวางแผนการรักษาความปลอดภัยให้แก่นักเรียน ตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เน้นการมีส่วนร่วมระหว่างนักเรียน ครู ผู้ปกครอง ชุมชน ผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง และเครือข่าย โดยร่วมกันวางแผนป้องกัน แก้ไขควบคุม กำกับติดตาม ประเมินผล และรายงาน สถานศึกษามีแผนการดำเนินการคุ้มครองนักเรียนกลุ่มเสี่ยง กรณีที่ติดเชื้อโควิด -19 หากมีนักเรียนมีความเสี่ยงสูงต่อการติดเชื้อโควิด -19 ทางโรงเรียนประสานขอความอนุเคราะห์ในการตรวจหาเชื้อโควิด -19 โดยมีการติดต่อประสานงานกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล บ้านหนองนา หากมีนักเรียนหรือมีผู้ติดเชื้อโควิด -19 ให้หยุดเรียน ทำความสะอาดฆ่าเชื้อห้องเรียน ด้านที่ 2 ด้านโอกาส สถานศึกษามีแนวดำเนินการสำหรับเด็กตกหล่นและเด็กออกกลางคันดังนี้ ประชุมผู้ปกครองและบุคลากรทางการศึกษา ออกเยี่ยมบ้านติดตามเด็กตกหล่นและเด็กออกกลางคัน รายงานผลการติดตาม สถานศึกษามีแนวดำเนินการช่วยเหลือเด็กด้อยโอกาส เด็กยากจน เด็กพิการ เช่น เด็กพิการสามารถเรียนรวมกับเด็กปกติได้ มีการมอบทุนการศึกษา ช่วยเหลือเด็กด้อยโอกาส เด็กยากจน สถานศึกษาสนับสนุนให้เด็กปฐมวัยได้เข้าเรียนทุกคน มีพัฒนาการที่ดี ทั้งร่างกาย จิตใจ วินัย อารมณ์ สังคมและสติปัญญา โดยการจัดครูผู้สอนที่จบตรงสาขาวิชาเอกปฐมวัย ส่งเสริมให้ครูได้เข้ารับการอบรม เพื่อเพิ่มศักยภาพในการจัดประสบการณ์เพื่อให้เด็กมีพัฒนาการที่ดีครบทุกด้าน สถานศึกษามีแนวดำเนินการให้เด็กและเยาวชนได้รับการศึกษาจนจบการศึกษาขั้นพื้นฐาน อย่างมีคุณภาพตามมาตรฐาน โดยการกำกับติดตาม นักเรียนจบการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 สถานศึกษามีแนวดำเนินการวางรากฐานรวมทั้งสนับสนุน ส่งเสริมการศึกษาเพื่อประกอบอาชีพ สามารถวิเคราะห์ตนเองเพื่อการศึกษาต่อ และประกอบอาชีพตามศักยภาพและความถนัดของตนดังนี้ โดยโรงเรียนได้จัดโครงการฝึกทักษะอาชีพ เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะกระบวนการคิดในการทำงาน มีวิชาชีพติดตัว เพื่อการประกอบอาชีพในอนาคต เช่น การทำขนมไทย การจับผ้าในงานพิธีต่างๆ สถานศึกษา มีแนวดำเนินการส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนที่มีความสามารถพิเศษสู่ความเป็นเลิศ โดยการส่งเสริมให้นักเรียนได้รับการพัฒนาตามความสามารถและความถนัดของตนเอง โรงเรียนเปิดสอนงานฝึกทักษะอาชีพ โดยเน้นตามความสามารถพิเศษและความถนัดของนักเรียน เช่น การทำขนมไทย พัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือเด็กและเยาวชนที่อยู่ในการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อป้องกันไม่ให้ออกจากระบบการศึกษา สถานศึกษามีแนวดำเนินการพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือเด็กและเยาวชน ที่อยู่ในการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อป้องกันไม่ให้ออกจากระบบการศึกษา ดังนี้ ประชุมครูและบุคลากรทางการศึกษา ออกเยี่ยมบ้าน ติดตามนักเรียนที่ไม่มาเรียน รายงานผลการติดตาม ด้านที่ 3 ด้านคุณภาพ สถานศึกษามีแนวดำเนินการสำหรับการจัดการเรียนการสอนรูปแบบ 5 ออนดังนี้ ในกรณีที่เปิดการเรียนการสอนแบบออนไซต์ โรงเรียนมีการดูแลนักเรียนตามมาตรการ 6 หลัก 6 เสริม 7 เข้ม ในกรณีที่ไม่สามารถเปิดการเรียนการสอนแบบออนไซต์ได้ โรงเรียนมีการวางแผนการจัดการเรียนการสอนดังนี้ ครูจัดกิจกรรมด้านการจัดการเรียนการสอนแบบ on hand และออนไลน์ตามความเหมาะสม มีครูประจำชั้น ประจำวิชากำกับติดตาม วัดและประเมินผล โดยใช้วิธีที่หลากหลายในการประเมิน สถานศึกษามีแนวดำเนินการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ทั้งระดับโรงเรียน ระดับห้องเรียน โดยมีโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โครงการค่ายวิชาการ เพื่อพัฒนาศักยภาพผู้เรียนในกลุ่มสาระต่างๆ สถานศึกษามีแนวทางการส่งเสริมการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูเข้ารับการอบรมศึกษาดูงาน ใช้สื่อเทคโนโลยี สร้างสื่อนวัตกรรม สถานศึกษามีแนวทางการส่งเสริมการจัดการศึกษาให้ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะการเรียนรู้และทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 ส่งเสริมให้ครูจัดกระบวนการเรียนการสอนในรูปแบบ Active Learning การสอนแบบโครงงานอาชีพ สถานศึกษามีแนวทางส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้มีสมรรถนะและทักษะด้านการอ่าน คณิตศาสตร์ การคิดขั้นสูง นวัตกรรมวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีดิจิทัล และภาษาต่างประเทศเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน โรงเรียนจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมดังนี้ กิจกรรมรักการอ่าน กิจกรรมเขียนตามคำบอกภาษาไทย ภาษาอังกฤษ กิจกรรมคิดเลขเร็ว กิจกรรมวันวิทยาศาสตร์ กิจกรรมสอนซ่อมเสริม ด้านที่ 4 ด้านประสิทธิภาพ สถานศึกษามีแนวทางการบริหารจัดการให้สอดคล้องกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยครอบคลุม 4M Men Money Material Management บริหารบุคลากรในโรงเรียนให้มีประสิทธิภาพและประสิทธิผลตามความถนัดและความสามารถของแต่ละบุคคล บริหารงบประมาณที่มีอยู่ได้อย่างคุ้มค่าและมีประโยชน์ สถานศึกษามีแนวทางและกลไกในการพัฒนาระบบบริหารจัดการ โดยใช้โรงเรียน ห้องเรียนเป็นฐาน มีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา และหลักสูตรเพิ่มเติม ได้แก่หลักสูตรต้านทุจริตศึกษา โรงเรียนมีแผนปฏิบัติการประจำปี และดำเนินการตามแผนงาน จัดห้องเรียนให้เป็นห้องเรียนคุณภาพ สถานศึกษามีแนวทางการพัฒนานวัตกรรม เพื่อเป็นกลไกการขับเคลื่อนบนฐาน ข้อมูลสารสนเทศที่ถูกต้อง ทันสมัย และการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนดังนี้ โรงเรียนมีข้อมูลสารสนเทศที่ทันสมัย ง่ายต่อการศึกษาค้นคว้า มี Facebook แฟนเพจ Facebook ในการประชาสัมพันธ์ 5. นโยบายเรียนฟรี 15 ปีอย่างมีคุณภาพ สถานศึกษา มีแนวทางการดำเนินการเกี่ยวกับค่าเครื่องแบบนักเรียน อุปกรณ์การเรียน และหนังสือแบบเรียนให้กับนักเรียนดังนี้ ประชุมครูและบุคลากรทางการศึกษา ร่วมกับภาคี 4 ฝ่าย เพื่อคัดสรรหนังสือแบบเรียน ประชุมผู้ปกครองรับฟังนโยบายเรียนฟรี 15 ปีอย่างมีคุณภาพ จ่ายเงินค่าเครื่องแบบให้ผู้ปกครองดำเนินการ และนำส่งใบเสร็จให้ครูประจำชั้น อุปกรณ์การเรียนโรงเรียนดำเนินการจัดสรรให้นักเรียนพร้อมกับหนังสือแบบเรียน สถานศึกษามีแนวทางการดำเนินการด้านอาหารเสริมนมและอาหารกลางวันให้กับนักเรียนดังนี้ นักเรียนระดับชั้นอนุบาล ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ได้รับอาหารเสริมนมและอาหารกลางวันทุกคน ด้วยปณิธานที่ตั้งมั่น พวกเราคณะครู และบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนมหิดลอนุสรณ์สันติภาพพัฒนา จะร่วมมือกันพัฒนาการจัดการเรียนการสอน ให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผล เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ผู้เรียนสืบต่อไป